อาสาพาไปเรียน สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ กองฝึกอบรมภูมิภาคหนึ่งค่ะ ก็มาฝึกภาคปฏิบัตินะคะ ในหลักสูตรโครงการอบรมค่ะ ความปลอดภัยในการปฏิบัติงานเกี่ยวกับปั้นจั่นนะคะ ชนิดปั้นจั่นเหนือศีรษะหรือ overhead crane นะคะ ก็ตอนนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของการสอบนะคะ ภาคปฏิบัติหลังจากที่เราได้เรียนรู้ภาคทฤษฎีกันไปในเมื่อวานนะคะ ตลอดทั้งวัน วันนี้นะคะก็ได้เวลาที่พี่ๆผู้เข้าอบรมนะคะจำนวน ยี่สิบ คนค่ะ จาก สอง สังกัดด้วยกันนะคะ คือการประปาส่วนภูมิภาคสาขาเชียงใหม่ชั้นพิเศษค่ะ และการประปาส่วนภูมิภาคสาขาแม่ริมนะคะ รวมทั้งสิ้น ยี่สิบ คนนะคะ การฝึกภาคปฏิบัตินะคะ ก็จะแบ่งเป็นกลุ่มค่ะ กลุ่มละ สาม คนนะคะ โดย สาม คนนี้ก็จะมีหน้าที่การบังคับ Overhead Crane นะคะ ที่แตกต่างกันมีทั้งหมด สาม หน้าที่ด้วยกันค่ะ คนที่หนึ่งนะคะ จะมีหน้าที่เป็นผู้ส่งสัญญาณค่ะ ในการบังคับทิศทาง Overhead Crane ค่ะ คนที่สองคือคนที่ควบคุมนะคะ ตัว Overhead Crane ค่ะ แล้วคนที่สามค่ะ คือคนที่คอยกระตุกเชือกนะคะ เพื่อควบคุมตัววัตถุที่อยู่บน Overhead Crane ไม่ให้ขยับนะคะ ทุกทั้งสามคนนะคะ ก็ต้องทำงานสอดประสานกันค่ะ เป็นการฝึกการภาคปฏิบัตินะคะ ในเรื่องของการใช้อุปกรณ์อย่างปลอดภัยนะคะ แล้วก็การทำงานเป็นทีมด้วยค่ะ ก็มารับชมบรรยากาศกันนะคะ อ่า ก็จะเห็นได้เลยนะคะ คนที่ใช้สัญญาณมือก็จะเป็นผู้ที่ควบคุมทิศทางของการใช้ Overhead Crane นะคะ อ่า แล้วก็จะเห็นอีกหนึ่งท่านค่ะ เป็นคนที่ใช้ตัวบังคับนะคะ ให้ตัวเครนเคลื่อนไปทางซ้ายทางขวาหรือเดินหน้า ซึ่งจะทำตามสัญญาณคำสั่งนะคะ ของผู้บังคับทิศทาง รวมถึงท่านสุดท้ายค่ะ จะเป็นท่านที่ดึงเชือกไว้อยู่นะคะ เพื่อคอยควบคุมตัววัตถุไม่ให้แกว่งซ้ายแกว่งแกว่งขวานะคะ ก็วัตถุก็จะคงที่มากยิ่งขึ้นนะคะอ่านะคะ ตอนนี้ก็น่าจะเป็นการสับหน้าที่กันนะคะ จนครบทุกคนแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะนำตัววัตถุนะคะ ลงไปด้านล่าง แล้วก็จะมีการสับเปลี่ยนให้อีกหนึ่งทีม ขึ้นมาฝึกปฏิบัติกันต่อนะคะ วันนี้ทางกองฝึกอบรมภูมิภาคหนึ่งค่ะ ก็มองว่าหลักสูตรตัวนี้นะคะ น่าจะถือเป็นหลักสูตรแรกเลยก็ว่าได้นะคะ ในการฝึกปฏิบัติ Overhead Crane นะคะ ครั้งแรกของกปภ.เลยนะคะ ก็ประเดิมกันด้วยพี่ๆสองสาขานี้นะคะ ซึ่งในการฝึกปฏิบัติตัวนี้นะคะ ก็ถือเป็นการดำเนินการค่ะ ภายใต้มาตรการนะคะ ของกฎกระทรวงในเรื่องของความปลอดภัยอาชีวอนามัยเกี่ยวกับการทำงานนะคะ อ่า ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะ ก็จะเป็นพี่ๆพนักงานจากงานผลิตค่ะ ก็มาฝึกปฏิบัติกันที่สถานี สูบน้ำแรงต่ำนะคะ ที่แม่แฝกค่ะ ของการประปาส่วนภูมิภาคสาขาเชียงใหม่ชั้นพิเศษค่ะ อ่านี่ก็คือบรรยากาศนะคะของการฝึกภาคปฏิบัติค่ะ อ่าตอนนี้นะคะคือการ ควบคุมตัว overhead crane นะคะ เพื่อส่งวัตถุลงไปด้านล่างค่ะ อืมนะคะ ก็จะเห็นนะคะในการใช้งาน overhead crane นะคะหนึ่งครั้ง มีทั้งหมด สาม คนด้วยกันนะคะ ที่ทำหน้าที่แตกต่างกันแต่ว่าสอดประสานกันนะคะ นะคะ ตอนนี้ก็เป็นจังหวะของการนำวัตถุลงสู่ด้านล่างนะคะ อ่านะคะ ก็เก็บภาพบรรยากาศนะคะ มาให้พี่ๆนะคะ จากสาขาอื่นที่อาจจะยังไม่มีโอกาสได้เข้ารับการฝึกอบรมนะคะ ก็ได้ มาเห็นนะคะ บรรยากาศที่เกิดขึ้นจริงในการฝึกอบรมโครงการนี้ค่ะ วันนี้นะคะ อากาศที่เชียงใหม่ก็ค่อนข้างร้อนนะคะ สมศักดิ์ศรีของความเป็นหน้าร้อนในปีนี้เลยนะคะ แต่พี่ๆทุกคนก็สู้กันเต็มที่เลยค่ะ อ่านะคะ ตอนนี้ก็จะมีการสับเปลี่ยนเป็นอีกหนึ่งทีมแล้วนะคะ ทุกคนที่มาอบรมหลักสูตรนี้นะคะ จะได้ฝึกการควบคุม Overhead Crane ในหน้าที่ต่างๆ สับหมุนเวียนกันไปนะคะ ในการฝึกภาคปฏิบัติในหนึ่งครั้ง ช่วงนี้นะคะก็ อาจจะมีฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เลยเหมือนว่ามีฟิลเตอร์นะคะ ปิดบังตรง ภูเขา อ่านะคะ แล้วก็นี้อันนี้ก็คือเป็นภาพมุมกว้างนะคะ ของสถานีสูบน้ำแห่งนี้นะคะ ค่อนข้างใหญ่โตเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งเราก็เลือกที่นี่นะคะ เป็นที่ฝึกปฏิบัตินะคะ Overhead Crane รุ่นที่หนึ่งเลยนะคะ เนื่องจากนะคะ จุดเริ่มต้นของหลักสูตรนี้ก็มาจากการที่ทางประปาเชียงใหม่นะคะ สาขาเชียงใหม่ต้องการให้พนักงานผลิตนะคะ ได้เข้ารับการอบรมผ่านหลักสูตรมีใบ Certificate นะคะ รับรองในเรื่องของการใช้งาน ปั้นจั่นชนิดเหนือศีรษะนะคะ เพื่อประกอบการขอรับรอง ไอ เอส โอ นะคะ จึงเป็นที่มาของหลักสูตรนี้ค่ะ รับชมบรรยากาศกันแล้วนะคะ ก็หวังว่าทุกๆท่านนะคะ ก็จะดื่มด่ำกับบรรยากาศความร้อนของที่นี่ไปพร้อมๆกับทีมกองฝึกอบรมภูมิภาคหนึ่งนะคะ และพี่ๆผู้เข้าอบรมจากการประปาส่วนภูมิภาคสาขาเชียงใหม่และแม่ริมค่ะ อ่า แล้วกองฝึกอบรมภูมิภาคหนึ่งนะคะ จะพามาชมบรรยากาศการฝึกอบรมที่ไหนนะคะ เวลาไหนก็คอยติดตามกันในเพจกองฝึกอบรมภูมิภาคหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ